เป็นสเก็ตบอร์ด แล้วเขาก็ถ่ายไปเล่นกันเท่มากเลยอยากเล่นมากเลยครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับผมก็อยากเล่นมาก แล้วผมก็เล่นเลยครับแล้วผมก็ไปหาซื้อจำได้ว่าแผ่นแรกก็เป็นโดนแผ่นปลอมเนี่ยครับอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กเลยก็ผมคิดว่ามันก็ผมได้ culture ที่ผมเป็นผมทุกวันนี้จากสเก็ตบอร์ดด้วยครับ ฟังเพลงพวกนี้แล้วผมคิดว่ากันยังไงวะผมก็ลองดูครับฝึกก็ตะโกนแหกปากในรถนะครับเป็นเวลาประมาณ3 เดือนทุกวันอยู่เนี่ยรู้ตัวอีกทีคือมันก็ทำได้ไปแล้วครับ
สวัสดีชาว BMAXZ ทุกคนนะคะและคุณกำลังรับชมรายการ BMAXZ TALK สวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีค่ะพายวิงส์ค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับ Teardrops ค่
เย
สวัสดีครับ สวัสดีค้รับ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักหน่อย
ก็ ผม Teardrops นะครับผมศิลปินจาก VirgoSkyMusic ครับผม
เย
วันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากทุกคนคะ
้
ก็ ผลงานเพลงของผมทิ่มแทงครับผมจาก Teardrops ครับผม
ซึ่งเพลงนี้แต่งเองด้วย
ใช่ครับ แต่งเองทำเองทุกอย่างเลยครับ
produce ด้วยอะไรทุกอย่าง
ใช่
ไปเห็นในเครดิตก็คือขึ้นเป็นชื่อ Teardrops Teardrops
<laughs> ยาวลงมา
อยากรู้แรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
คือตอนแรกก็ ผมเริ่มมาสนใจในแนวพวก emo ก่อนครับ แล้วผมก็รู้สึกอยากจะแบบเฮ้ยอยากลองทำสักเพลงหนึ่งแบบ แนวนี้จังอะไรเงี้ยครับ เริ่มอินตอนนั้นอินมากแล้วก็ ลองแบบ คุยกับเพื่อนหรืออะไร ผมตั้งใจทำเล่นๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้แบบคิดจริงจังอะไรเลย ก็ ลองเอาเรื่องในอดีตของผมเองนี่แหละครับ ลองแบบว่าเฮ้ยลองเอามาเขียนดูว่า ยังไงดี แล้วผมก็แบบว่าอยู่ๆก็ผมก็เล่นกีตาร์ครับผมก็เอากีตาร์ขึ้นมาเล่น คอร์ดหนึ่งบึ้งแล้วผมก็ร้อง แล้วมันก็ออกมาเป็นงั้นครับ ก็แบบได้ keyword มาเป็นทิ่มแทงครับ ครับผม
อยากทราบเนื้อหาคร่าวๆของเพลงทิ่มแทงก่อนเกี่ยวกับอะไรคะ
เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งที่แบบเหมือนเจ็บปวดจากความรักมากเลยครับ แบบเวลากับว่าโดนทิ่มแทงเลย อะไรประมาณนั้นครับ
เหมือน feel แบบว่าโดนกระทำแบบเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างงี้
ครับ กระทำชำเราเลย
อุ้ย
<laughs>
แสดงว่าในอดีตมีเรื่องที่เจ็บปวด แต่ว่าผ่านมาได้แล้ว
ครับ
นั้นไม่เสียเวลาดีกว่าอยากจะลองฟังสักท่อนหนึ่งของเพลงทิ่มแทงนะเดี๋ยวเราจะทำการ
ได้ครับ ยินดีครับ
ใส่กีตา
เสกกีตาร์กันอีกรอบหนึ่ง
ร์
1 2 3
สองสาม เฮ้ย
สุดยอดจริงๆมา
ศิลปินที่มาที่นี่คือใช้เวทมนต์ได้ทุกคนเสกกีตาร์ได้เสมอ
ถูก
นี่อาจจะเป็นค่าตอบแทน คำพูดแรงๆที่เธอให้ฉัน ฝากมันไว้ ทิ่มแทงฉันเหตุใดเธอจึงหลอกแกล้งแกล้งฉันมีดในมือเธอเอามาแทงกันเธอปล่อยให้ฉันตายใจปล่อยให้ฉันตายไป
โอ้
โอ้
เดือดมาก
ขอบคุณ
นี่
จริง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนาดมีกีตาร์อยู่หนึ่งตัว
ถูก
แล้วแบบเพลงเต็มๆจะขนาดไหนทุกคนเข้าไปฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนบ้าง
ก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็
Search
search คำว่า
ส่วน MV ก็ แอปแดงนะครับ search คำว่าทิ่มแทง Teardrops นะครับผม Channel Vocal Sky Music ครับผม
เออ
นี่ขนาดมากับกีตาร์โปร่งยังได้รู้สึกความร็อกความ emo มากขนาดนี้
ยังแบบ เอ อ
โหเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
เอา
เส้นทางศิลปินแต่ว่าขอเก็บก่อน
กีตาร์ออกก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสามเฮ้ย
<laughs> หายไปแล้ว
เวอร์มาก
เป็นไงบ้างไปถ่าย MV
ก็ตื่นเต้นครับสนุกมากตอนแรกผมไม่เคยเลยครับแต่ผมไปถึงปุ๊บ คนโอ้โหคนเต็มเลย
อันนี้เป็นกอง MV ครั้งแรก
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ได้ยินเรื่องตลกตลกมาอย่างหนึ่งคือเอ็กซ์ตร้าเขาก็ไม่คิดว่าแบบผมเป็นศิลปินเลย <laughs> เขาก็แบบว่าคิดว่าผมมาถ่ายเหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
ฮะ
ก็แบบสนุกดีทุกคนน่ารักมากเลยครับ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างมันส่วนมากจะเป็นลาย sync
อืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีที่ฉากที่เล่นสเก็ตด้วยครับ
ไม่ใช่ไหม ซึ่งนั่นคือ
นั่นคือ
เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเหรอ
เอาถามเลยก็ได้ทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ด
อ่ะ เออ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับในชีวิตผมคือ ผมอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กเลยครับเล่นมาแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ ผมได้ culture ที่ผมเป็นผมทุกวันนี้จากสเก็ตบอร์ดด้วยครับ
อืม
มันแบบสื่ออะไรหลายๆอย่างให้ผมได้ดีเลย
ก็คือ
ขายดีกรีเขาไป
หลังบ้านกระซิบมาว่าดีกรีของเราคือ
เออดีกรีไม่ธรรมดาคือ
ครับผมก็ผมเคย ผมติดทีมชาติตอนเมื่อปี 2019 ครับผม
มา
ทีมชาติสเก็ตบอร์ด
ใช่ตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มเล่นได้มาประมาณ1ปีครึ่งครับ
นักทีมชาติสเก็ตบอร์ด โอ
อืม
ก็ได้มีโอกาสติดทีม้ชาติ
อ่า
ครับผม
เราทำไมถึงพลิกมาแบบเข้าวงการดนตรี
เออ
คือตอนนั้นผมเริ่มมีโอกาสได้จับกีตาร์มากขึ้นครับคือพอผมไปเก็บตัวทีมชาติผมก็ซ้อมพอซ้อมสเก็ตเสร็จผมก็แบบหยิบกีตาร์เล่นกีตาร์มากขึ้นครับ แล้วก็ ทีนี้ก็เริ่มเหมือนพอเราไปแข่งที่นู่นที่นี่ใช่ไหมครับต่างจังหวัดเราก็ได้เจอเพื่อนใหม่
อืม
เพื่อนใหม่ก็แบบเฮ้ยลองฟังวงนี้ไหมอะไรเงี้ยครับแบบเราก็เริ่ม
แนะนำเพลง
ทีนี้เราเริ่มเข้ามาตรงนี้เลยครับ
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเป็นแบบ นักโยธวาทิตของโรงเรียนก่อนด้วยตอน
ใช่ช่วงผมเข้าวงโยช่วงประมาณ
เล่นวงโย
ป.6 ครับป.5 ป.4
อ่า
ป.5 ป.6 ประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็
ตอนนั้นเล่นอะไร
ตอนนั้นผมเข้าไปแล้วผมก็เป่าทรัมเป็ตครับผม แล้วก็ <laughs>
หลากหลายมากหลากหลายมากชีวิต
หลากหลายมากจริงๆตอนนี้
ผมก็เล่นหลายอย่างเลยครับผมชอบมั่วเครื่องครับผมก็ไปเรื่อยไปแซก ไปตีกลองมั่งอะไรมั่งครับก็ตอนป.6 ผมก็ได้เป็นประธาน
อ่า
วงโยด้วย
โอ้
นี่ ดีกี
ดีกรีล้ำๆแสดงว่าเรามีความชื่นชอบทางด้านเครื่องดนตรีแล้ว
ครับ
มาตั้งแต่แรกแล้ว
ก็การเล่นดนตรีอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม อุ้ยแล้วมันไปเดี๋ยวแล้วจากดนตรีไปสเก็ตบอร์ดได้ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นผม พอผมเล่นดนตรีไปได้วงโยมาได้สักพักผมก็เหมือนตอนนั้นมันเริ่มมีแบบโซเชียลแล้วครับ
อืม
ผมก็
อ๋อ
ดูโซเชียลไปปกติ
แบบนี้มันเท่แบบนี้มันเท่
แล้วผมก็เห็นคลิปแบบ โฆษณาที่แบบเป็นโฆษณาเบียร์อะไรเงี้ยครับแบบ
อืม
เป็นสเก็ตบอร์ดแล้วเขาก็ถ่ายไปเล่นกัน sunset อะไรเงี้ยครับแบบผมพูด เท่มากเลยอยากเล่นมากเลยครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับผมก็อยากเล่นมากแล้วผมก็เล่นเลยครับแล้วผมก็ไปหาซื้อ
อืม
จำได้ว่าแผ่นแรกก็เป็นโดนแผ่นปลอมเนี่ยครับ <laughs> ก็เป็นแผ่นปลอมเลย
อ่า
ใครเออมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างคือที่
ครับ
เออยังเรียนรู้อยู่เออ
ว่าเออมันเออเรียนรู้ แล้วทำไมถึงไป ติดทีมชาติ ได้
คือตอนแรกก็กะแค่เล่นๆแหละครับ เพราะว่าแบบ ก็ไม่ได้คิดจะไปจริงจังอะไรมากทีนี้ผม พอผมเล่นเพื่อนผมก็เริ่มเล่นด้วยกันพอเราเริ่มเล่นด้วยกันเราก็ไปเล่นเราก็รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็สอนผมเล่นมาตลอดแล้วทีนี้
อืม
ผมก็ไม่รู้ท่าอะไรผมก็จริงจังไปแล้วครับรู้ตัวอีกทีก็เล่นทุกวัน
อื
บ้านนี้ไม่กลับเลยครับหลังๆ
ม
เนาะ
เล่นทุกวัน
อ่า
เล่นทั้งวันครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นจากตัวเทียเลยคือแบบพอเวลาสนใจสิ่งไหนอะเราจะแบบหลงรัก
ใช่
เออจะพุ่งกับสิ่งนั้น
กับสิ่งนั้นแล้วแบบ ไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าแบบอยากจะ ตั้งใจหรือว่าต้องพยายามอะไรเงี้ยแต่แบบรักเลยทำมันเรื่อยๆจนแบบออกมาดีทุกอย่างเลยโอ้
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งแนวเพลงที่เราทำเรียกว่าเป็นแนวเพลงร็อก
ก็ผมคิดว่าเป็นemo
ทั้ง
ครับ
อ
อีโม
เป็น emo rock อะไรเงี้ยครับ
ืม
รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าชอบแนวนี้
ประมาณสัก ปีสองปี3 ปีที่แล้วครับ2 ปี3 ปีที่แล้วผมก็รู้ตัวว่าผมเริ่มชอบ
อืม
emo แล้วเพราะว่าที่ผมชอบเพราะว่ามัน real ดีครับ
real
ใช่มันแบบ อยากพูดอะไรเราก็พูดแล้วเขาจะนำเสนอเขาจะพูดด้วยการที่แบบเขาว้ากออกมาแบบเหมือนแผดร้องออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วผมชอบผมก็เลยเริ่มฝึกเนี่ย
อืม
อ๋อ
ยากไหม
โอ
ก็ต้ อนฝึกก็หานิดนึงครับคือผมเมื่อก่อนผมขายขนมครับผมก็ไปขายขนมหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยครับแล้วระหว่างทางทำงานผมก็ขับรถยนต์
อืม
แล้วผมก็คิดเฮ้ยฟังเพลงพวกนี้แล้วผมคิด ทำยังไงวะว้ากันยังไงวะ ผมก็ลองดูครับฝึกก็ตะโกนแหกปากในรถนะครับเป็นเวลาประมาณ3 เดือนทุกวันเช้าเย็นแบบไปทำงานกลับไปทำงานกลับ อยู่เนี่ยรู้ตัวอีกทีคือมันก็ทำได้ไปแล้วครับ
โห
คอไม่เจ็บหรอ
จริง
ไม่นะครับถ้าสมมติว่าถูกวิธีก็ไม่เจ็บครับคอ
อ๋อก็คือไปศึกษามาเพิ่มด้วยว่าแบบ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
วิธี
ก็ search ดูบ้างครับก็แบบเอ้ยเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม เราอย่างเรื่องเขียนเพลงเนี่ยได้แบบไปเรียน
อืมอืมอืม
มาหรือว่า
เขียนเพลงนี้ผม มีทริคอยู่ครับผมเริ่มจาก ผมชอบเขียนไดอารี่ครับ
อืม
เรียงความ
โอ้ย
แบบจบแต่ละวันนะครับ ผมก็จะหยิบหนังสือมาเขียนว่าวันนี้ผม รู้สึกไงผมคิดถึงใครผม คิดอะไรอยู่เนี่ยครับ ผมจะเขียนมันออกมาเป็นเรียงความแล้วผมก็
อืม
จะหยิบกีตาร์ แล้วผมก็จะตั้งกล้องครับโทรศัพท์ตั้งปุ๊บแล้วผมก็จะเล่นอยู่งั้นจนเจอที่ใช่แล้วผมก็เปิดคลิปฟังวนไปเรื่อยๆแล้วผมก็นั่งดูที่ผมอ่านครับ แล้วผมก็เฮ้ยเอาตรงนี้ดึงประโยคนี้มาอย่างเดียวต่อกับประโยคนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับแบบเฮ้ยมันลงกันไหมอะไรเงี้ยมันคล้องจองไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ยอดสุดยอดมากตัวอย่างของการใช้เวลาว่างให้เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
ประโยชน์ ที่สุดตั้งแต่เล่ามาแบบหนึ่งวันมี24ชั่วโมงเท่ากันจริงเหรอ
แต่ว่าคือใช้ไปแล้ว25ชั่วโมง
จริงคือแบบดูทำอะไรแบบตลอดเวลาแบบมีอะไรให้ทำหรือแบบเป็นสิ่งที่สนใจแล้วก็แบบอยากศึกษาทำมันด้วยเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
แสดงว่าที่บ้านปลูกฝังเรื่องการเขียนไดอารี่มา
อ๋อ
ด้วยหรือเปล่า
ก็ ไม่ครับไม่นะครับ
เป็นเองเลย
ใช่ผมก็คือตอนแรกผมอยากเขียนเพลงเป็นครับแล้วผมก็
โอ้
อืม
สงสัยมากว่าเขาเขียนกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ลองแบบเขียนเป็นไดอารี่ไหมอะไรเงี้ยครับเรียบเรียงความรู้สึกออกมาก่อนครับแล้วเราค่อยไปเรียบเรียงให้เป็นเพลง ทีหลัง
อืม
แสดงว่าอยากเป็นนักดนตรีก่อนอยากแต่งเพลงก่อนแล้วก็ค่อยโอเคเอา
อ่า
ครับ
หยิบมาใช
ใช่ครับ
เริ่
้
ใช่ครับ
มค่อยๆหยิบมาใช้
อ๋อโห
ใช่ครับ
แล้วเพลงนี้ได้ไปเล่นสดหรือยัง
เออ
เพลงนี้ยังเลยครับยังไม่ได้ไปเล่นสดที่ไหนเลยครับ
แล้วกระแสตอบรับหลังจากที่เราปล่อย MV ไปและปล่อยเพลงเป็นยังไงบ้าง
ก็ นี่แหละครับคืออยากดูไลฟ์ทุกคนบอกว่าอยากดูเล่นสดมากกระแสตือบรับคือ
อ ม
รอดูเล่นสดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบโทนภาพชอบเนื้อเรื่องของ MV อะไรเงี้ยครับชอบการที่มันมีสเก็ตการที่มันดูเหมือนเป็น underground คอนเสิร์ตแบบ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวเอ้ยเรามีส่วนได้แบบไปออกความเห็นไหมว่าอยากได้ MV แบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า เออออก ใช่
ก็มีครับก็ผมก็เคยส่ง ref ไปคร่าวๆอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยผม
อืม
ชอบประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับโทนภาพประมาณนี้ผมอยากให้มันแบบดู underground หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ออกมาตรงใจเราด้วยอ่
ใช่ครับ ดีเลยครับสุ
อืม
า
ดยอดเลยครับ
ซึ่งในอนาคตก็จะมีเพลงที่สองเพลงที่สามออกมาเรื่อยๆด้วย
<laughs>
ใช่ครับใช่ครับ
เตรียมไว้แล้วหรือยังมีกระซิบ
ก็ เพลงหน้าก็
กำลังเขียนไดอารี่อยู่
เพลงหน้าคือเตรียมทำเรียบร้อยแล้วครับเหลือ
<laughs> เราเล่น
โอ
ว้
้
ครับ
เลิศมาก
ก็คือมีเพลงแล้ว
ใช่ครับ คือมีเพลงรอไว้เรียบร้อยแล้วครับเพลงที่สองเพลงที่สามอะไรเงี้ย
อ่า
เราติดตามได้เลยทุกคน
ครับ
จริงแต่ถามหน่อยว่าถ้านอกจากแนว emo แล้วอยากยังอยากทำแนวไหนอีกไหมอืม
มีครับก็จริงแล้วผมชอบพวก 90 2000 ผมชอบพวก Alternative ชอบ Grunge ชอบ Pop Punk
อืม
อ
ชอบ Punk อะไรเงี้ยครับ
ื
โอ้
ม
ผมก็อยากทำครับ
ยเป็นคน
Sex Pistols อะไรเงี้ยครับ
แนวเพลงหนักๆเออถ่ายทอดตัว่เองออกมาได้ดีสุด
เราว่ามันต้องออกมาได้ดีมากแนๆเออรอติดตามกันได้เลยอยากรู้ว่าไปเข้าค่ายได้ไงขอเสริมนิดหน่อยเออแบบเส้นทาง
ได้ครับก็ พอหลังจากที่ผม คือผมทำเพลงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มได้ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง เขาเปิดร้านเป็นบาร์อะไรที่เพชรอะครับอยู่ที่เพชร
อ่า
เขาก็แบบเอ้ยลองมาเล่นไหมอะไรเงี้ยลองมาเล่นแบบ กลางคืนดูไหมอะไรเงี้ยครับเขาจะจ้าง แล้วผมก็โอ้พี่ ผมไม่มั่นใจเลยอะไรเงี้ยครับแบบไม่กล้าเลยอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยลองดูลองดูผมก็ได้เอาลองดูผมก็ไปผมก็
อืม
เล่นสักพักเล่นไปแล้วก็ผลตอบรับก็ดีครับเพราะว่าผมจะเล่นพวก 90 แล้วส่วนใหญ่แบบ Radiohead หรืออะไรพวกนั้นครับ
โอ
อืม้
แล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักดนตรีครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นกับพี่ๆกลุ่มนี้ครับ ไปเล่นกลางคืนกันเป็นเต็มวงเลยครับ
อืม
แล้วก็ทีนี้ผมก็อยากถามความคิดเห็นพี่ในวงเฉยๆครับแบบผมก็ลองส่งเพลงที่ผมทำให้เขาฟังแล้วทีนี้ก็ พอดีว่าเพลงนี้ก็ไปถึงผู้บริหารค่าย
อื
อ๋
มโชคดี
แล้วเขาก็
อ
มาก
ได้เปิดฟังแล้วเขาก็แบบ โทรเรียกให้ลองไปคุยกันครับ
เฮ้ยแล้วตอนนั้นเรารู้สึกเป็นยังไงแบบว่าตอนแรกตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นศิลปินเลยถูกไหมแบบว่าไปร้องตามร้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อาหารตามบาร์หรือร้องกับพี่ๆเฉยๆเออมันความรู้สึกเป็นยังไงพอหลังจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นก็ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นนะครับแบบมันเอ้ยมันจะเป็นยังไงวะแบบเขาจะคุยอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบเฮ้ยไปเซ็นสัญญาแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากผมไปถึงผมก็
อืม
ทำตัวไม่ถูกเลยครับผมนั่ง
<laughs>
ครับ
อ่าแต่การร่วมงานกันก็
ดีครับ
สบายๆชิว
คือ ทำงานด้วยกันแบบดีมากเลยครับทีมงานพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ
ๆอืม
ฝากช่องทางติดตามอีกสักรอบ
อ่า search คำว่าต้องพิมพ์คำว่าอะไร
สะกดเลยสะกด
อ่า underscore teardrops on my guitar ครับผม TearsONMYGUITAR ครับผม
อื
Teardrops on my guitar ครับ
ม
แล้วก็สามารถดู MV ได้ใน Channel ของค่าย
ครับผม VirgoSkyMusic ครับผมทิมแทง
ได้เลย อุ้ย
Teardrops ครับผม
อ่าสุดยอดก็หวังว่าจะได้ติดตามผลงานต่อๆไปในเร็วๆ
ครับ
อ่
นี้
ครับผม
า
เออเราติดตามกันอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็คุยกันแบบว่าเรานึงละเดี๋ยวเรามีเกมมาให้
อืม กรุบกริบละ อ่า
น้องเทียเล่นกับเกมที่มีชื่อว่าเรื่องไหนจริง
เรื่องไหนจริง
มีเรื่องมา3เรื่องแล้วก็ให้ทายว่าอันไหนจริงหรือไม่จริงแล้วก็วิเคราะห์หน่อย
อืมครับผมมา
เรื่องแรกมาค่ะพี่เหมียว จริงหรือไม่เล็บมือของคนจะยาวเร็วกว่าเล็บเท้าค่ะ
อ๋อ
เล็บมือ
อ่าฮะ
คิดว่าไง
จะยาวเร็วกว่าเล็บเท้าไหม
คิดว่ายังไงคะ
ไม่นะผมว่ามันก็ยาวเท่ากันนะ
อ๋อ
อ่า
<laughs> มันก็ยาวเร็วเท่ากันนะ
พิธีกรขอตอบฉีกค่ะ ตอบ <laughs> ตอบว่าเพราะว่าปกติรู้สึกว่าเล็บมือยาวกว่าเล็บเท้าแบบละยาวเร็วกว่า
ตอบว่า เพราะว่าพี่ไม่ค่อยสังเกตเล็บเท้าว่าเราใส่รองเท้า
อันนี้ประสบการณ์ตรง
อ้าวอ๋อ
ประสบการณ์ตรงเลย
อ๋อตัดเล็บ
ตัดแล้วมันก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่เออ
บ่อยกว่า อ๋อ เพราะว่ายาวยาวเท่ากัน น่าเท่ากัน
โอเคค่ะเฉลยนะคะคือเรื่องจริงค่ะเพราะว่าเล็บมือของเราเนี่ยถูกใช้งานมากกว่าเล็บเท้าใช่ไหมคะร่างกายก็เลยซ่อมแซมแล้วก็งอกใหม่ออกมาค่ะโดยเล็บจะยาวประมาณ3
อ่า
เซน
โห
ต่อเดือน
3 เซน
ส่วนเล็บเท้าจะยาวประมาณ1
อ๋อ
เซน
ตอน
เอ้ย1 มิลลิเมตรต่อเดือน
โน
อ๋อ
3 เซนหรือ3 มิล
สามมิลแหละ
หนึ่ง3 มิลลิเมตร
3 มิล
แล้วยาว 3 เซน
เอาเป็นว่า ไม่เอาเป็นว่า
3 แล้ว
เอาเป็นว่าเล็บ
ขออันนี้ขอมีมอันนี้ขอมีม
มือมันจะยาวกว่าเออ
ยาว3 เซน
โอเค
เอาเป็นว่าพี่พายเอ้ย
มา พี่ปั้นตอบ
พี่ป้าน
เอ้
ถูก
ตอบถูก
เออได้หนึ่งรอยยิ้ม
ยได้เสียงปรบมือ
ได้หนึ่งเสียงปรบมือ
และกำลังใจ
ข้อที่สองค่ะพี่เหมียว
จริงหรือไม่ที่สีแรกที่ถูกค้นพบบนโลกคือสีขาว
พอเดี๋ยวกำลังนึกว่าลืมตาออกจากท้องแม่แล้วแบบอะไร
เราลึกไปเราลึกไปน้องพาย
คิดว่าสีอะไรคะ
อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ครับ
เออ
ต้นไม้
ใช่
ต้นไม้สี
ใช่สมัยก่อนอาจจะมีต้นไม้สิ่งแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลก
ใช่
ใช่
สีแรก
เออสีแรกที่เกิด
แรก
ใครจะไปรู้อ่ะหนูว่าสีดำสีดำสีดำ
เอ้ยนี่คือสีดำเหมือนกัน
ก็คือตอบว่าไม่จริง
สีดำ
แต่ว่าไม่จริงหมดเลยเพราะว่าคิดว่าสีดำ
เออไม่จริง
โอเคค่ะคำตอบคือไม่จริง
หลับตาอยู่ เอ
เออ
ค่ะ
อ
สีอันนี้ก็คือมันคือสีที่ใช้ทำงานศิลปะนะคะที่หมายถึง
อ๋อ
ซึ่งสีแรกที่ค้นพบก็คือสีแดงค่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นใช้มานานกว่า70,000 ปีแล้ว แล้วก็
โอ้
อ่า
สีแดงใช้ในทั้งงานศิลปะพิธีกรรมแล้วก็เครื่องประดับ
เออ
แบบ บัชออนพระพันปีอะไรอย่างงี้สีแดงมาก่อนอ่ะ
ทำไมสีแดงดูไม่ใช่สีธรรมชาติ สีดำก็แบบไม่ได้หาง่ายกว่า
มัน
<laughs> ยังเถียง
เอาออกมาไม่ได้มันเอาออกมาไม่ได้
เถียงอยู่
ไอ้ ผนังอะผาแต้มอะที่เขาว่าเป็น
โอ้
อ๋อก็สีแดง
สี ใช่ไหมมันคือใช้สีแดงก่อน
อ๋อมันเป็นดิน โอเค
เอ๊ะ
เออ มีความรู้
มีความรู้
น้องหก
ได้ความรู้กลับไปแต่งเพลงต่อเดี๋ยวน้องจะรู้สึกว่า
ครับ
ท้าย
อยากทำสีขึ้นมาแล้วเออ
ข้อสุดท้ายดีกว่าพี่เหมียว
โอเคค่ะ จริงหรือไม่ที่หัวใจของมนุษย์เต้นเฉลี่ย80,000 ครั้งต่อวัน
ต่อวันเนาะ
ผมว่าก็เป็นไปได้นะทีเราก็มีเรื่องใจเต้นแต่ละวัน
เอ้ย
เออ
มาจะถึงแสนด้วยอะเออ
เพลง อาจจะเป็นเพลงหน้าหรือเปล่า
เออ จริงใช่ไหมคิดว่าจริง 80,000 ครั้งอ่ะจริงด้วยจริงด้วย
ครับคิดว่าจริง
หยุดเต้นมันไม่ได้
อ่าเริ่มกันมาก
งั้นไพ่บอกว่าไม่จริงอาจจะแบบว่า
อ่า
70,000 พอ
70,000
โอเคค่ะ
70,000 90,000
คำตอบไม่จริงนะคะ
เอ อ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วหัวใจมนุษย์เต้นเฉลี่ย100,000 ครั้งต่อวันค่ะ
เอ
อ๋อ 100,000
อ
หรือประมาณ
ด้วยซ้ำ
เยอะจังอ่ะ
โอ้โห
60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีค่ะ
อ่า
สำหรับผู้ใหญ่ปกติถ้าออกกำลังกายหัวใจจะเต้นเร็วมากกว่า 150 ครั้งต่อนาที
อื
อื
ม
ม
ก็จริงอย่างที่น้องบอกเพราะฉะนั้นเรามาหาเรื่องให้เราหัวใจเต้นแรงกันดีกว่า
อ่าด้วยกันเลยคะด้วยกันเลยคะ
เออ ด้วยการฟังเพลง
ทิมแทงครับผม
เออได้ที่ไหนบ้าง
ฝากเลยครับก็ นะครับ MV ก็แอปแดงครับพิมพ์เข้าไปว่าทิมแทง Teardrops ครับผม Channel VirgoSkyMusic ครับ
อื
อื
ม
ม
มีน้องๆแบบหูชอบทรงอีโมนี่มากเลยอยากติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบว่าเฮ้ยวันนี้จะไปไหนทำอะไรอยู่แบบติดตามได้ช่องทางไหนบ้างช่องทางส่วนตัวเรา
แอปสี
ลุงไหมอ่
ลุงครับแอปลุงนะ
อ่า
า
ครับก็ _teardrops ครับผม Teardrops on my guitar ครับผม
อ่าก็ไปติดตามชีวิตกด
อืม
ครับ
ลงกดไลค์ story กันได้
อ่าเพลงนี้จะมี challenge ไหม ยังไม่ได้คิด
ให้วากอ่ะ
ก็
อุ้ย
ยังไม่มีครับแต่ผมก็มีแอบคิดเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นแบบ
อ
challenge แบืบ
ม
วาก
โอ้
อะไรก็แล้วแต่
เออ
ยอมแพ้ รอติดตามในอนาคต
อ่
ครับ
ว่าจะมี challenge อะไร
า
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีค่ะทุกคนขอขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ
อร่อยทุกที่ทุกสาขา เย้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องเทียมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ที่มาพูดคุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
กับเราและอย่าลืมกดติดตามช่อง BMAXZ ไว้ด้วยนะครั้งหน้าเราจะสัมภาษณ์ศิลปินท่านไหนเราติดตามกันไว้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย